สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ช่องพังอุดมพรนะคะ วันนี้อ่ะ สวัสดีสวยหน่อยเร็วอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา อ่าฝึก พังอุดมพรนะคะ ให้หยิบ ลูกปิงปองนะคะ ไหนลูกปิงปองพี่ควาน อ่าลูกปิงปองแบบนี้นะคะเราเราเราจะมาฝึกให้น้องหยิบลูกปิงปองด้วยกล้วย หนึ่งหวีนะคะ ด้วยกล้วยหนึ่งหวีว่าน้องจะทำได้หรือเปล่านะคะ อ่า พี่ควานกล้วย อ่าเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรก ให้น้องเก็บข้างนอกก่อนโอเค เก็บข้างนอกเออมีการเป่าด้วยนะ เริ่มแรกจากการเก็บข้างนอกก่อนนะคะ เก็บไหมเก็บไหมเก็บไหม นี่เก็บนะคะ เก็บเก็บเก็บนะคะ มืดจังเลย อ่าลองอีกเก็บไหม จึ๊บ นี่เอ้ยเป่ามีการเป่านะคะ <laughs> มีการเป่าด้วยนะคะ อ่าใคร นี่ป้าอ้วนของเราก็ทำเป็นเหมือนกันนะ เก็บลูกปิงปองได้ด้วยนะคะอ่าเก็บปุ๊บ อ่า นี่มีการเป่าให้ด้วยนะคะ ไหนลูกปิงปองอยู่ไหนล่ะ หลายรอบแล้วนะคะ อ่ะเก็บอีกรอบนึง เอาให้ชินเลย นี่นะคะเก่งมากเลยนะคะ น้องเป่าเพราะว่า เพราะว่ากลัว กลัวลูกปิงปองจะ เข้าไปใน รูจมูก <laughs> ต่อไปจะให้เก็บในถังนะคะ จะให้เก็บในกระแป๋งแล้ว จึ๊บจะเก็บไหมนะคะจะเก็บไหม อ่าอ่าเก็บไหมเก็บไหม อ่าเก็บไหม เก็บไหม เก็บแล้วเก็บแล้วนี่เก็บได้นะคะได้ขึ้นมาทีเดียวสองลูกเลยนะคะ <laughs> เก่งมากนะคะ อ่าหมดไปหลายลูกแล้วนะคะกล้วย เก็บ สวัสดี <laughs> เริ่มสับสนเริ่มเริ่มสับสนแล้วนะคะระหว่าง ระหว่างสวัสดีกับเก็บนะคะ เก็บอ่าเก็บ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  นี่ โห เก่งมากเลย พี่อ้วนของเราเก่งมากเลยนะคะ ฝึกเก็บลูกปิงปองนะคะ เพื่อที่จะนำไป ใบหวย <laughs> ให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นการฝึกวันแรกนะคะ
เก็บก่อนเก็บ
ฝึกวันแรก
เก็บนี่เก็บ
ยัง ยัง
เก็บนี่
อ่ะลืมละลืมละ
เก็บมา
เก็บ เออ เก็บทีเดียวสองลูกเลยนะคะ <laughs> สงสัยงวดนี้จะมาเบิ้ลนะคะ
นี่ตาดูหน่อยเก็บ สูง
สูงโอ้เก่งมากเลยนะคะป้าอ้วนของเรานะคะ เก่งเก่งเก่ง เก็บ เออสับสนอีกแล้วสับสนอีกแล้วระหว่างเก็บกับสวัสดี เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเก็บกล้วยหมดหรือเปล่า เห็นกล้วยไม่ทำนะคะ ต้องแอบกล้วยไว้หน่อย เก็บหน่อยเก็บหน่อย นางเบื่อแล้วนะคะนางเบื่อแล้วให้เก็บให้เก็บ ให้เก็บแต่ไม่ให้กินนะคะ
เก็บมาสูงเก็บ เก็บมาสูงอ่ะแน่แน่ เก็บ
เก็บเก็บเก็บ เออนั่นแหละเก่งมากเลย โอ้สองลูกมีการเป่าด้วยนะ <laughs> ลูกปิงปองมันเล็กนะคะแล้วทีนี้รูจมูกเขามันใหญ่นะคะ เขาก็กลัวกลัวว่ามันจะไหลลงไปเขาก็เลยต้องเป่านะคะ
เก็บมา เก็บมา เก็บ
นี่ อยากกินก่อนขอกินก่อนถึงจะเก็บเนาะ
เก็บมาสูง เก็บมาเก็บมาเก็บ
เก็บน้อยเร็วเก็บน้อยเร็ว
เก็บมาสูงมาเก็บมา ตาดูแต่ดูเลยนี่
<laughs> ตามองดูแต่ของกินนะคะ
เก็บมา เก็บแล้วเออ
เออ
เก็บ เก็บแล้ว เออ เก็บมาสูงมาเก็บมาแล้ว
<laughs>
เก็บนี่
ให้เก็บให้เก็บ ไม่เก็บไม่เก็บแล้ว ไม่เก็บแล้วนะคะไม่เก็บแล้ว
เก็บมาเก็บมาสูงมาเออ
เออเก็บแล้วเก็บแล้วเก่งมากเลยเก่งม มากเลย นี่เก็บทีเดียวสองลูกสามลูกเลยทีนี้ <laughs> สามลูกนะคะเก็บทีเดียวสามลูกเลย ค่อยๆฝึกไปนะคะเดี๋ยวน้องก็จะเป็นเองนะคะ พังอุดมพรก็ทำเป็นนะเก็บลูกปิงปองเป็นด้วยนะคะ อ่าสับสนอีกแล้วระหว่างเก็บกับสวัสดีนะคะ เก็บบนสูง กี่ลูกได้กี่ลูกสองลูกนะคะ <laughs> เก็บบนสูงมันก็เป่าด้วยสิ เก็บสูงแล้วก็เป่า อ่าเก็บอีก ให้เวลาอีกสามนาที เออ เออ สองลูกเนาะ มัน ป้าอ้วนเขาก็กลัวมันจะเข้ารูจมูกของเขาเขาก็เลยต้องเป่าออก <laughs> ก็สูงเนาะมันก็สูงแหละเนาะ ให้พี่ควานออกกำลังกายนะคะ ไม่ต้องสูงไม่ต้องสูงเอ้ยสองลูกอุ้ยเข้าจมูกแล้วมั้ง เข้าไหมเข้าไหม โอ้ไม่เข้า อ่าถ้าทำดีทำถูกต้องพี่ควานก็จะให้กินหนึ่งลูกนะคะ <laughs> กว่าจะได้กินของเขาก็โอ้ย เนาะอ้วนเนาะโหดร้ายมาก เอ้ยกี่ลูกน่ะ <laughs> ไม่ให้แล้วห่วง เอากล้วยมาแลกบอกว่าเอากล้วยมาแลก สามลูกเลย นู่นข้างต้นไม้ อ่ากล้วยเหลือเหลืออยู่กี่หวี โอ้ยเหลืออยู่กี่ลูกกล้วยโอ้เก็บทีเดียวกี่ลูกกันนะเดี๋ยวก็เข้าจมูก เข้าไปในรูจมูก เก็บทีละลูกแม่ เก็บทีละลูก เออเก็บทีเดียวสองสามลูกเลยเนาะ เก่ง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 จำจำจำ เก่งมากเลยป้าอ้วนของเราเก่งมากเลย โอ้เก่งเก่งละเริ่มเก่งละเริ่มเก่งแล้ว <laughs> ภารกิจวันนี้นะคะฝึกป้าอ้วนของเรานะคะหยิบลูกปิงปองนะคะ ถือว่าวันนี้สำเร็จนะคะ พังอุดมพรทำได้นะคะ ทำได้แล้วนะคะ นี่ สำหรับคลิปต่อไปนะคะจะเป็นอะไรนั้นนะคะฝากกดติดตามช่องนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอาป้าอ้วนสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ